เอาละครับก็ได้มีพี่น้องถามมากันเยอะนะฮะว่าความต้านทานรวมของพัดลม Hatari ขนาด 14 นิ้วนะ
ความต้านทานรวมปกติมันเท่าไหร่
อย่างไรถือว่าปกติอย่างไรถือว่าไม่ปกตินะฮะพัดลมตัวนี้นะฮะมาด้วยอาการไม่หมุนนะฮะเดี๋ยวเราถอดมาเช็คกันดูนะฮะอันดับแรกก็เช็คกายภาพมามือจับหมุนใบพัดดูฝืดมากๆนะฮะ เดี๋ยวถอดใบพัดออกมาจับแกนหมุนดู แทบไม่ไปเลยนะฮะแข็งปึ๊กเลยนะฮะแกนติดแบบนี้ก็อาจทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดหรือไม่ก็ขดลวดขาดก็ได้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเช็คความต้านทานรวมกันก่อนการวัดความต้านทานรวมก็เพื่อเช็คสภาพขดลวดว่ามีการขาดหรือช็อตรอบหรือไม่นะฮะโดยวัดคร่อมขั้ว capacitor หรือสาย capacitor 2เส้นนี้โดยไม่ต้องปลดสาย capacitor ออกจาก capacitor ก็ได้นะครับ เราก็ปอกแค่ฉนวนที่หุ้มไว้นะฮะหลังจากนั้นก็ใช้มิเตอร์วัดคร่อม2ขั้ว ที่ต่ออยู่ที่ capacitor ตรงนี้นะฮะ ตั้งที่ย่านวัดโอห์มนะครับ สายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับไว้ที่ขา capacitor ข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็วัดกับขา capacitor อีกข้างหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับความต้านทานรวมของ Hatari ขนาด 14 นิ้วนะฮะ 1.139 กิโลโอห์มหรือ 1,139 โอห์มเนี่ยนะฮะ
ความต้านทานประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นความต้านทานรวมปกติของพัดลม Hatari ขนาด 14 นิ้ว ก็แสดงว่าขดลวดไม่มีปัญหานะฮะ
ถ้าต่ำกว่านี้เป็นร้อยร้อยโอห์มก็ถือว่าช็อตรอบนะฮะ
ระดับการช็อตรอบก็คือช็อตรอบในระดับที่ยังพอใช้งานได้อยู่กับช็อตรอบในระดับที่ไม่สามารถใช้งานได้เลย
ถ้าวัดไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่าขดลวดขาดนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ